สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่สั่งสมองสร้างสุขไลฟ์นะคะ นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ รบกวนช่วยเช็คภาพเสียงนิดนึงนะคะ ว่าชัดไหมนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ แชร์เชิญพี่น้องเรานะคะ ในกลุ่มต่างๆเนาะเข้ามาฟังหัวข้อนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะคุยกันเรื่องอะไรนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องแก่นสัจธรรมนะคะ จุดเริ่มต้นของการสร้างความมั่งคั่งในชีวิตนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะรบกวนช่วยเช็คภาพเสียงนิดนึงนะคะว่าชัดไหมนะคะ ถ้าชัดเดี๋ยวเราจะได้ ไปต่อยาวๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีพี่บุญยืนค่ะ สวัสดีพี่เปิ้ลค่ะ สวัสดีพี่ต้อค่ะ <laughs> อบอุ่นนะคะ วันนี้นะคะ ตั้งแต่เริ่มไลฟ์เลยเนาะนะคะ ค่ะ ขอรบกวนช่วยเช็คภาพเสียงนิดนึงนะคะ ว่าชัดไหมนะคะ สวัสดีค่ะพี่อ๋อยนะคะ ชัดโอเคนะคะ สวัสดีพี่เปิ้ลค่ะ ชัดโอเคนะคะ นะคะ หัวข้อวันนี้นะคะ เดี๋ยวนะเป็นอะไรที่ หลายๆท่านนะคะ ช่วงนี้เนาะก็มีความท้าทายเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็อยากจะให้ มาแบ่งปันเรื่องนี้นะคะ ไลฟ์ที่แล้วเนี่ยนะคะถ้าชัดเราก็จะไปเลยนะคะ ไปต่อเลยไลฟ์ที่แล้วนะคะว่ามีคำถามให้ทุกคนไปขบคิดเนาะหรือว่าถามตัวเองนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ที่คุณควรจะได้เนาะนะคะ ก็มีหลายคนนะคะ ก็ตอบมาบอกว่าต้องการมีอิสรภาพนะคะ ด้านการเงินนะคะ อิสรภาพจากทุกๆเงื่อนไขนะคะ ที่มันเข้ามาในชีวิตเนาะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หลายๆคนนะคะ ก็มีปัญหานะคะ หรือว่ามีความท้าทายนั่นแหละนะคะ เรื่องนี้อยู่เนาะก็คือความขอใช้คำว่าความท้าทายเนาะเพราะว่าปัญหาเนี่ยมันดูแบบว่า เฮ้ยมันดูจำกัดนะคะความรู้สึกของเรานะคะ นะคะ พี่ต้อบอกว่าเสียงซ่าๆแทรกนิดหน่อยอ่ะโอเคอาจจะเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนาะนะคะนะคะ แล้วนะคะทุกปัญหาทุกความท้าทายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ อะไรนะคะหรืออะไรที่มันจะเป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าเป็นแก่นน่ะนะคะที่เราจะหรือว่าเป็นเข็มทิศนำทางอ่ะที่จะทำให้เราอะค่ะ ที่จะนำเราอะไปสู่ขอเรียกว่ามันเป็นภาคใหม่ของชีวิตก็แล้วกันก็คือไปสู่ชีวิตที่มันไม่เป็นแบบเนี้ยไม่เป็นแบบที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี้ยนะคะวันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องนี้กันเนาะนะคะ ถ้าตอนนี้นะคะอ้อยขอยกเรื่องนี้มาพูดนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่นะคะที่ทักเข้ามาสอบถามจะมีปัญหาเรื่องนี้คือว่าถ้าตอนนี้ปัญหาที่ทุกคนมีเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะก็คือเรื่องเงินนะคะคือความร่ำรวยนี่แหละนะคะที่เราได้คำตอบจากคำถามที่ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรจะได้แล้วเราตอบว่าไอ้ความมั่งคั่งร่ำรวยนี่แหละนะคะเราคิดว่าตอนนี้มันน่าจะจำเป็นที่สุดนะมันน่าจะจำเป็นที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะสวัสดีคุณนครค่ะนะคะ คือคนส่วนมากนะอ้อยคิดว่า เขาคิดว่าความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยนะคะคือสิ่งที่จะทำให้เขามีความสุข นะคะ อ้อยขอบอกตรงนี้ว่านะคะ เงินเนี่ยนะคะ ไม่ได้ทำให้ ทุกคนน่ะมีความสุขนะคะ เพราะว่าคนมากมายที่มีเงินเนี่ยก็ไม่มีความสุขนะคะ แต่ว่าเงินเนี่ยเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาชีวิตเท่านั้นเองนะคะสวัสดีน้องออนค่ะสวัสดีพี่เอค่ะนะคะ ถ้าตอนนี้นะคะคุณมีความท้าทายในเรื่องของ ปัญหาเรื่องเงินหรือว่าเรื่องใดๆก็ตามเนี่ยนะคะว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะทำความเข้าใจกับประโยคที่ว่าจะพูดต่อไปนี้นะคะอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจกับประโยคเหล่านี้นะคะถ้าท่านไหนสะดวกพิมพ์ก็รบกวนพิมพ์มาหน่อยนะคะ ประโยคแรกก็คือ คุณคิดยังไงคุณก็จะได้รับอย่างนั้น นะคะ ความคิดกลายเป็นความจริงนะคะประโยคแรกนะคะคุณคิดยังไงนะคะคุณก็จะได้รับสิ่งนั้น ความคิดกลายเป็นความจริงนะคะ สองก็คือ คุณกลัวสิ่งใดคุณก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้าสู่ชีวิตของคุณเอง คุณกลัวสิ่งใดคุณก็จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้าสู่ชีวิตตัวเองนะคะอันนี้ประโยคที่สองนะคะ สามก็คือ คุณให้พลังงานกับสิ่งใด สิ่งนั้นขยายผล นะคะ คุณให้พลังงานกับสิ่งใดสิ่งนั้นขยายผลนะคะ ประโยคที่สี่ก็คือ คุณสร้างชีวิตจากความคิดและความรู้สึกของคุณนะคะสวัสดีคุณอับสรค่ะนะคะ คุณสร้างชีวิตจากความคิดและความรู้สึกของคุณค่ะ และประโยคที่5ก็คือ อารมณ์เป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณค่ะ นะคะ ตัวเราปัจจุบันเนี่ยนะคะคือจิตสำนึกที่เรารับรู้ผ่านทางการมองการฟังการได้กลิ่นสัมผัสนะคะแล้วก็ลิ้มรสเนาะนะคะ ตอนนี้เราเห็นอะไร ฟังอะไรนะคะ ตอนนี้เรารู้สึกยังไงกับชีวิตอยู่ เนี่ยถ้าเรารู้สึก ขาดแคลนอยู่ เราบ่นว่าเงินไม่พอนะคะ ชีวิตมันแย่นะคะมันชักหน้าไม่ถึงหลังกังวลนะคะคิดคิดคิดถึงแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะแล้วมันก็ทำให้คุณหงุดหงิดอารมณ์เสียทุกวันอะกับเรื่องเหล่านี้นะคะ สิ่งนี้คือคุณกำลังทำทั้ง5ข้อที่อ้อยบอกไป นะคะ และทั้งหมดที่คุณทำตอนนี้ คือการเลือก คือการที่คุณเลือกที่จะมีประสบการณ์แบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ คือการที่คุณส่งคำสั่งไปยังจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ให้นำพาคุณไปสู่ความขาดแคลนยิ่งยิ่งขึ้นไป นะคะนี่นะคะ ชีวิตเราคือผลของความคิดและความรู้สึกที่เรามีต่อมัน นะคะ คือถ้าจะเกริ่นเท้าความถึงเรื่องนี้มันยืดยาวมากนะคะนี่อ้อยเอามาบอกที่มันเป็นแก่นนะคะที่อ้อยสรุปแล้วอ้อยใช้แล้วอ้อยเอามาปรับใช้ในชีวิตของอ้อยนะคะสวัสดีคุณน้องดาวค่ะนะคะ ชีวิตเราคือผลของความคิดและความรู้สึกที่เรามีต่อมันนะคะไม่ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันก็เป็นแค่ความจริงในปัจจุบัน แต่คุณสามารถเปลี่ยนมันได้ นะคะนี่คือสารที่ส่งถึงคุณทุกคนที่ได้ฟังไลฟ์นี้นะคะ คุณสามารถเปลี่ยนมันได้นะคะเพราะว่าผู้คนส่วนมากเนี่ยจะตอบสนองต่อสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันหมายความว่าถ้าคุณเห็นสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน คุณก็จะคิดถึงสิ่งที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบัน รู้สึกไปกับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะคุณก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามามากขึ้น นะคะ ลองดูว่าตอนนี้คุณเห็นอะไรอยู่คุณคิดถึงอะไรอยู่คุณรู้สึกไปกับเรื่องอะไรอยู่ คุณกำลังดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามามากขึ้นนะคะ และคนส่วนใหญ่นะคะเวลามองดูชีวิตตัวเองเนี่ยนะคะในปัจจุบันนะในสภาพปัจจุบันนะ แล้วบอกว่าเนี่ยมันคือฉัน นะคะเนี่ยมันคือชีวิตของฉันนะคะอ้อยขอบอกว่ามันไม่ใช่คุณ แต่มันเคยเป็นคุณ ตัวคุณตอนนี้นะคะไม่มีเงินเนี่ยนะคะ ถ้าตัวคุณตอนนี้ไม่มีเงินไม่มีคู่ชีวิตที่ต้องการหรือว่าสุขภาพของคุณไม่ดีอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะ มันคือผลที่ตกค้างจากความคิดและการกระทำของคุณในอดีต เราอยู่ในความคิดและการกระทำในอดีตนะคะตอนนี้คือเราอยู่ในผลของความคิดและการกระทำของเราในอดีตที่เราเคยสร้างไว้นะคะ เวลาที่เรามองชีวิตในปัจจุบันแล้วเรานิยามว่ามันเป็นแบบนี้แหละชีวิตฉันก็เป็นแบบนี้แหละ เราก็กำลังสร้างมันซ้ำขึ้นมาอีกค่ะ นะคะ มันคือการสร้างซ้ำขึ้นมาอีกอะนะคะ นี่คืออะไรนะคะนี่คือฐานคิดที่มาจากความกลัวนี่คือฐานคิดที่มาจากความขาดแคลนนะคะแล้วเราจะเปลี่ยนสภาวะจิตหรือว่าความคิดเนี้ยไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้ยังไง นะคะ ชีวิตมันคือกระบวนการนะคะ นี่คือกระบวนการของชีวิตอ้อยกำลังจะบอกว่าถ้าตอนนี้คุณรู้สึกตกต่ำจนถึงขีดสุดหรือว่ามันมีสภาวะเร่งเร้าอะไรบางอย่างให้คุณจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอะไรบางอย่างขอให้คุณรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันกำลังจะนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเสมอ นะคะตัวอ้อยเองก็เคยเป็นแบบนั้นนะคะ ไม่ว่า ตอนนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนฐานคิดที่มาจากความกลัวความขาดแคลนนี้ได้ยังไงใช่ไหมนะคะ คือไม่ว่าตอนนี้นะคะคุณจะต้องการความสำเร็จทางโลกนะคะหรือว่ามีสภาวะเร่งเร้าทางจิตวิญญาณเกิดขึ้นตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องรู้ นะคะสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ เอาตัวเองมารู้จากต้นกำเนิดอันงดงามทรงพลังของคุณนะคะ นี่คือแก่นสัจธรรมของสิ่งอันเป็นทั้งหมดนะคะนี่คือจุดเริ่มต้นนะคะ และเมื่อคุณรู้เนี่ยนะคะ ซึ่ง มันมีสารที่จะบอกกล่าวเรื่องนี้ มากมายพอสมควรนะคะมากมายพอสมควรนะคะ อ้อยขอบอกว่าเมื่อคุณรู้ครั้งหนึ่งเหมือนที่อ้อยรู้เนี่ยนะคะคุณจะสามารถนำการรู้นี้เนี่ยนะคะไปต่อยอดสร้างภาคใหม่ของชีวิตอ่ะคือภาคใหม่ของชีวิตที่คุณปรารถนาต้องการได้ด้วยตัวคุณเองคืออ้อยไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเมื่อคุณรู้สิ่งนี้แล้วคุณรู้ความจริงข้อนี้แล้วคุณจะเอาไปปรับใช้ยังไงในชีวิตประจำวันของคุณนะคะ เพราะว่าคลื่นความถี่อะค่ะคลื่นความถี่ที่มันทรงพลังที่สุดนะคะ ที่มันทรงพลังที่สุดเลยนะคือมันอยู่ที่ จุดที่จิตสำนึกและจิตใต้สำนึกหรือจิตวิญญาณผสานเป็นเนื้อเดียว นะคะ คือจุดที่ความคิดและความรู้สึกของคุณเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เป็นเนื้อเดียวกันเท่านั้น นะคะนั่นคือสภาวะ อ้อยขอเรียกว่ามันเป็นสภาวะแห่งความเป็นเนื้อแท้นะคะคือการตระหนักรู้ว่าคุณน่ะคือความงดงามยิ่งใหญ่นั้นนะคะคุณมีอำนาจในการสร้างสรรค์ทุกสิ่งให้เกิดขึ้นในกายภาพนี้นะคะ ครั้งหนึ่งนะคะที่อ้อยเคยได้ยินประโยคเหล่านี้เนาะนะตอนที่ควานหาเส้นทางนี้อยู่เนี่ยนะคะ คือมันไม่สามารถที่จะเข้าใจได้เลยว่าโค้ชหรือครูคนนั้นเนี่ย เขาพูดถึงอะไร นะคะ วันนี้อ้อยสามารถบอกทุกคนได้ เพราะว่าอ้อยคือคนหนึ่งที่แตะสภาวะนั้นแล้ว ตระหนักรู้ถึงความเป็นสิ่งนี้แล้ว นะคะอ้อยขอบอกทุกคนว่าไอ้สิ่งที่จะนำคุณให้เข้าสู่การตระหนักรู้หรือว่าสภาวะแห่งความเป็นนั้นเนี่ยคุณจะต้องรู้ว่าคุณน่ะ เป็นอะไร คุณเป็นอะไรมาก่อน นะคะ พลังชีวิตมันจะเปลี่ยน เริ่มต้นจากตรงเนี้ยนะคะคือพออ้อยรู้เนี่ยก็คือเรารู้สึกว่าเฮ้ย พลังชีวิตมันเปลี่ยน มันรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจนึกออกไหมคนที่มีอำนาจอ่ะจึงจะใช้อำนาจของตัวเอง แต่คนที่มองตัวเองต่ำต้อยด้อยค่าไม่เห็นพลังอำนาจที่ตัวเองมีไม่เห็นศักยภาพที่ตัวเองมีจะไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้ อ้อยไม่ได้หมายถึงอำนาจที่จะกดข่มคนอื่นหรืออำนาจในทางที่จะใช้ไปในทางที่มัน ไม่ถูกไม่ควรไม่ใช่ แต่มันคืออำนาจในการสร้างสรรค์ทุกสิ่งเพื่อตัวคุณเองอันดับแรกก่อนนะคะเพื่อเพื่อนมนุษย์อันดับที่สองและเพื่อทุกสรรพสิ่งนะคะเพราะว่าคุณเกิดมา ไม่ได้เกิดเพราะทุกคนนะคะไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทำทุกสิ่งเพื่อตัวเองคนเดียวมันไม่ใช่ ขอให้รู้ว่าชีวิตนำคุณมาสู่จุดเนี้ยเพื่อสร้างคุณค่าบางอย่างให้กับผู้อื่นเสมอ นะคะสวัสดีพี่จ๊อบค่ะนะคะมันเป็นแบบนั้นนี่คือสิ่งที่อ้อยรับรู้นี่คือสิ่งที่อ้อยรับรู้จากความรู้สึกจากความเข้าใจของตัวอ้อยเองนะคะ และไม่ว่าตอนนี้นะคะคุณกำลังศึกษาเรื่องอะไรอยู่นะคะจะเป็นในเรื่องของกฎแรงดึงดูดจะเป็นเรื่องของพลังงานจะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณจะเป็นเรื่องของสัจธรรมนะคะ นี่คือจุดเริ่มต้นที่จะสร้างความสุขสงบขึ้นในจิตใจของคุณ นะคะ แล้วอย่างที่อ้อยบอกมันจะนำคุณไปสู่การต่อยอดสร้างภาคใหม่ของชีวิตของคุณ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะนำไปสร้างสรรค์สิ่งใดให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณและผู้อื่นบนโลกใบนี้ นะคะ และสิ่งนี้นะคะความจริงข้อนี้เป็นสิ่งที่ทุกดวงจิตหรือว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ต้องเอาตัวเองมารู้นะคะจักรวาล God Source ไม่ต้องการให้คุณมีชีวิตที่พร่อง ไม่ต้องการให้คุณมีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ แม้แต่น้อย ไม่มีเลยนะคะสิ่งที่จักรวาลต้องการคือเป็นตัวคุณที่ดีที่สุด สมบูรณ์แบบที่สุดงดงามที่สุดอย่างที่คุณเคยเป็นมานะคะ คุณคือผู้สร้างของตัวเองอยู่ ผู้สร้างชีวิตของตัวเองอยู่ทุกขณะค่ะ นะคะ คุณคือผู้สร้างนะคะคุณจะไม่เป็นในสิ่งที่คุณเป็นมันอยู่แล้วไม่ได้ นะคะคุณฟังประโยคนี้อีกครั้งนะคะคุณจะไม่เป็นในสิ่งที่คุณเป็นมันอยู่แล้วไม่ได้ เพียงแต่ตอนนี้คุณไม่รู้ ความไม่รู้เป็นเพียงแค่การถูกทำให้ลืมเท่านั้น เอาตัวคุณมารู้เอาตัวคุณมาจดจำตัวคุณเองให้ได้นะคะอ้อยพูดเสมอว่าการเรียนรู้สัจธรรมหรือว่าเรื่องของจิตวิญญาณคือการเรียนเพื่อที่จะรู้จักตัวเราเองตัวคุณเองนะคะ ตัวเราที่ว่านี้คือตัวตนที่แท้จริงภายใน เมื่อคุณรู้ว่าคุณคือความงดงามคุณคือความสมบูรณ์แบบ คุณมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ support คุณอยู่ทุกขณะ สภาวะจิตของความหดหู่สิ้นหวังท้อแท้หมดเรี่ยวแรงมันจะทำอะไรคุณไม่ได้ต่อไปนะคะ การเปลี่ยนชีวิตจึงเริ่มต้นที่การรู้ว่าคุณมีพลังอันมหาศาลนี้ค่ะ นะคะ นี่คือเหตุผลนะคะนี่คือจิตตั้งต้นที่อ้อยกับพี่เอ๋นะคะทำคอร์สสู่การรู้จักตัวตนที่แท้จริงให้เป็นคอร์สร่วมบุญกับสั่งสมองสร้างสุขนะคะ อ้อยไม่ได้คิดที่จะทำนะคะอ้อยบอกนะคะ สิ่งนี้ถูกส่งมาให้ทำมีแรงบันดาลใจหรือว่าแรงดลใจบางอย่างให้อ้อยทำวันนั้นเลยอ้อยต้องทำวันนั้นเลยแล้วอ้อยก็ทำภายใน4วันนะคะทุกอย่างที่ทุกคนเห็นอ้อยทำเสร็จภายใน4วัน นะคะแล้วตอนนี้เนี่ยก็มีกัลยาณมิตรของเราที่รับรู้ถึงจิตตั้งต้นนี้ร่วมบุญแล้วก็ อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สิ่งนี้นะคะอนุญาตให้ตัวเองเนี่ย อนุญาตที่จะมอบความรักความปรารถนาดีให้กับตัวเองแล้วนะคะกว่า20คน นะคะ คำว่าบุญของอ้อยหมายถึงอะไร อ้อยไม่ได้หมายถึงการที่ให้คุณทำบุญแล้วคุณขึ้นสวรรค์ไม่ใช่นะคะ บุญของอ้อยคือความสุข บุญของอ้อยคือความรักและความปรารถนาดี ที่คุณจะต้องมอบให้กับตัวคุณเองก่อนนะคะ เมื่อคุณให้ความรักความปรารถนาดีกับตัวเองจนอิ่มเต็มแล้วนะคะ ก็จึงมอบความรักความปรารถนาดีหรือว่าบุญนั้นเนี่ยส่งต่อบุญนั้นเนี่ยให้กับผู้อื่นต่อไปนะคะ แล้วอ้อยก็ได้ทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นควบคู่กันในคอร์สร่วมบุญร่วมสร้างกับสั่งสมองสร้างสุขนี้ คือเงินทุกบาทที่คุณนะคะร่วมบุญมานะคะหนึ่งคือคุณได้ให้ตัวเองได้รู้สัจธรรมความจริงนี้นะคะเพราะไม่ว่าภพชาติใดก็ตามคุณก็ต้องรู้สิ่งนี้อยู่แล้ว นะคะทุกดวงจิตมีหน้าที่เอาตัวเองมารู้สิ่งนี้นะคะแล้วคุณจะไปสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่คุณปรารถนาต้องการมันจะเกิดความสุขสงบทางใจนะคะซึ่งอ้อยได้เคยรับมันมาก่อนแล้วนะคะ และคุณก็มีส่วนร่วมในการที่จะส่งต่อเราจะใช้เงินนี้ในการเป็นเครื่องมือส่งต่อการรู้นี้ไปสู่ผู้คนให้มากที่สุดนะคะ อ้อยปรารถนาจะนำส่งสารนี้ออกไปให้มากและกว้างไกลที่สุดนะคะ มันจะดีแค่ไหนลองคิดดูว่ามันจะดีแค่ไหนถ้ามีดวงจิตพี่น้องเราได้รับสารนี้เป็นหมื่นเป็นแสนคนในสภาวะที่โลกมันเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะในสภาวะที่โลกมันเป็นแบบนี้นะคะโลกมันเป็นแบบทุกวันนี้มันจะดีแค่ไหนถ้าทุกคนจะกลับมามีพลังชีวิตแล้วสามารถที่จะขับเคลื่อนชีวิตของตัวเองได้ด้วยความรักมันจะไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไป นะคะมันจะไม่ใช่ความกลัวแล้วนะคะนี่คือการเปลี่ยนฐานคิดนะคะจากความกลัวความขาดแคลนมาเป็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่าลืมว่าคุณทุกคนเป็นสิ่งนั้นอยู่แล้ว นะคะและคุณจะไม่เป็นในสิ่งที่คุณเป็นมันอยู่แล้วไม่ได้ ขอแค่มาฟื้นความทรงจำ นะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนนะคะได้มาร่วมในคอร์สนี้อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สิ่งนี้ นะคะรู้สัจธรรมความจริงนี้นะคะแล้วมันจะเป็นแก่นนะคะเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตของคุณต่อไปนะคะ ซึ่งรายละเอียดของคอร์สร่วมบุญเนี่ยนะคะอ้อยได้ปักหมุดไว้ที่บนสุดของเพจนะคะหรือทักข้อความสอบถามที่แอดมินได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มีส่วนร่วมในบุญครั้งนี้นะคะและขอบคุณทุกท่านนะคะที่ช่วยแชร์ไลฟ์นี้ออกไปร่วมสร้างสิ่งดีๆร่วมกันนะคะอ้อยก็ขอให้ ทุกท่านนะคะบุญที่ทุกคนได้ร่วมกันในครั้งนี้ไม่ว่าจะร่วมเป็นเงินร่วมเป็นการแชร์แบ่งปันร่วมเป็นการบอกกล่าวร่วมเป็นอะไรทุกสิ่งอย่างก็ขอให้ท่านได้พบเจอแต่ความงดงามในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ศีลเสมอเราจึงได้เจอกันนะคะ เพราะคลื่นพลังงานเดียวกันจึงได้พบกัน และสิ่งนี้ก็เป็นการยืนยัน ความเป็นสายสัมพันธ์แห่งเรา เพราะเราคือดวงจิตสายสัมพันธ์ของกันและกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นพลังงานความสุขให้กันในวันนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่อ้อยอยากจะบอกกล่าวกับทุกคนนะคะสิ่งที่จะบอกกล่าวนั้นเนี่ยนะคะมันได้ถูกรวมไว้ในคอร์สร่วมบุญร่วมสร้างสู่การรู้จักตัวตนที่แท้จริงนะคะ คอร์สนี้มันไม่ได้จบเพียงแค่11บทเรียนแห่งการตื่นรู้นี้นะคะในอนาคตจะมีดวงจิตสายสัมพันธ์ใกล้ชิดนะคะของเรานะคะมาร่วมแบ่งปันในคอร์สนี้ด้วยนะคะฉะนั้นท่านไหนที่ร่วมบุญมาแล้วแล้วยังไม่เข้าสู่คอร์สเรียนนะคะ เราจะใกล้ชิดกันมากขึ้นในคอร์สนี้นะคะและมันจะไม่จบไม่สิ้นมันจะเป็นการส่งต่อซึ่งความรักและความปรารถนาดี ออกไปอย่างไม่สิ้นสุดนะคะนี่คือสิ่งที่ว่าอยากจะฝากทุกคนบอกทุกคนนะคะในไลฟ์นี้นะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นพลังงานความสุขให้กันนะคะวันนี้อบอุ่นมากๆนะคะและ ขอบคุณทุกคนนะคะที่แชร์แบ่งปันนะคะแล้วก็ทักทายทุกคนที่มาดูย้อนหลังนะคะก็ ขอส่งความรักความปรารถนาดีนะคะโอบกอดทุกท่านด้วยหัวใจนะคะ ไว้พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ